สวัสดียามค่ำคืนจ้าคลิปนี้กี้มารายงานเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนเวลา 20:45 น.ของวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ไผบ่ทันได้นอนก็มาเช็คกันเลยเด้อว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่จ้ามาเบิ่งกันเลยตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอแวงน้อย อำเภอโพน จังหวัดขอนแก่น อำเภอบึงสามพราน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ อำเภอแก่งสนามนาง อำเภอบัวใหญ่ อำเภอบัวลาย อำเภอสีดา อำเภอประทาย อำเภอเมืองยาง อำเภอด่านขุนทด อำเภอคง อำเภอขามสแกแสง อำเภอโนนสูง อำเภอโนนแดง อำเภอพิมาย อำเภอห้วยแถลง อำเภอชุมพวง อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอจักราช อำเภอโชคชัย อำเภอหนองบุญมาก อำเภอคอนบุรี อำเภอเสิงสาง จังหวัดโคราช บุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดจ้าก็ดีใจนำพี่ๆน้องๆเนาะสิมีฝนในค่ำคืนนี้สิยิ่งยาวไปจนฮอดยามมื้อเช้าเลยเด้อเพราะว่าเป็นกลุ่มฝนที่มาจากประเทศลาวประเทศเวียดนามและก็ประเทศกัมพูชาจ้าเอาละจ้าครับนี่ <laughs> ครับนี่ว่าซั่นคลิปนี้กี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีทุกท่านจ้าอยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่าไปก่อนจ้าบ๊ายบาย